เมื่อคืนพายุเข้านะครับ ดูฝนตกเละจื้นไปหมด แล้วทีนี้พวกหมามันอยู่ข้างในห้องใช่ไหม มันก็สิแบบปวดเยี่ยวมันก็ขอออกพอมันเยี่ยวเสร็จปุ๊บมันก็บ่ยอมกลับ มันเปื้อนมานี่พอมันเปื้อนยันมันย้ายแบดมันไป บ่อยกลับบ้านขังไว้ข้างนอก มันก็อยากออกเนี่ยหน้าตาสาวเนี่ยจากนั้นก็ห้องจมเนี่ยมันนี่แต่เบิ่งนะ เบิ่งหน้ามันเบิ่งหน้า ดูหน้าครับ นี่คือหน้าที่มันไม่พอใจมากเลยที่ยายขังมัน มันก็อยากออกมาข้างนอกนะ แต่ยายบังคับไว้ว่าห้ามให้มันออกมาเด็ดขาด มันจื้น <laughs> เจ้า เจ้า ผู้ใดขังมึง ว้ายดึกแบนในตากมันล่มตัวมึงอือดูแต่ละตัวเละไปหมด พี่สากล่ะ แบง ปล่อยกูแน่ กูอยากออกไปทางนอกแบง กูไม่อยากอยู่กับบักลูกเท่าละพี่นี่เว้ย ปล่อยกูแน่ อย่ามาแนบหน้ากูเด้อกูแหงมามากหน้ามึงยกไปไกลๆได้ไป ฮ่านี่ เขาสวย เขาสวย สวยลูก สวยลูกมาหาพ่อหน่อยเร็ว สวย ค่ะเอิญง่ายกระดอนี่เขาสวยเขารู้จักชื่อตัวเองนะคะ เห็นว่านี่ว่านะ โอ้ยยายพอไปออกไปข้างนอกจักเทีย น่าโดนน่ะ สวยมาหาพ่อหน่อยลูก ใครจะออกไปข้างนอกมาพ่อปล่อยละกูผู้แรกเลย กูลุกปั๊บเลย นั่น ตัวให้ความมังกูได้มึงอ่ะ เห็นไหมพอบอกว่าจะออกไปข้างนอกมันรีบลุก ตัวกูก็ไปนอนให้เกาตัว มักตัวไป เดี๋ยว นอนเมียบถ่าอยู่นี่ก็ได้เมียบแขถ่าก็ได้ โอ้ปวดเหี่ยวค่ะปล่อยเอาออกไปได้แล้ว ไปไฟไปข้างนอกแน่สุปวดเหี่ยว ไปเอา <laughs> ใครจะไปข้างนอก ใครจะไปเยี่ยว สาค่ะ สาอยากไปข้างนอกอ่ะปวดเยี่ยวมากๆเลยปล่อยเปิดประตูได้ไหมทำไมมันไม่มีระบบเปิดบ้านเนี้ย เอาดังสูดมันทำไมไม่ออกวะ มันเป็นกรงลูกยายล็อกไว้ มันไม่ใช่ระบบเลื่อน เพราะว่าไอ้สางเนี่ยมันเปิดประตูได้นะครับ ประตูทุกประตูมันเปิดได้ เปิดให้กูแน่กูปวดเงี้ยวแบง แบงกูปวดเงี้ยว แบง โอ้ย มาให้ความหวังบอกกูตัวแต่กูเห็นกูตัวไงเห็นกูเปลือกกับตัวแต่กูเนาะ ยายบอกกำชับไม่ให้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวรอให้พื้นมันจื้นเอ้ยพื้นมันแห้งกันนะลูกนะค่อยออกไปนะ โอเคไหมเดี๋ยวพ่อมาเปิดให้เนาะเพราะว่าพ่อไม่ได้เป็นคนอาบน้ำให้สากก็เหมือนกันตอนนี้สากตกมันบ่อยนะลูกนะ นอนไปก่อนนะลูกนะรอก่อนนะ โอเคเนาะ โอเคไหม นอนเฝ้าหน้าประตูไปก่อน เออ เดี๋ยวพ่อมาเปิดประตูให้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปในบ้านเนาะ ให้ยายอนุญาตก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวพ่อมานะ อยู่นี่นะ อย่างงอแงนะ นะ อุ้ยสายตาไหม อุ้ยน่าสงสาร น่าสงสารจังเลย ไม่มีใครอยู่บ้าน